สวัสดีครับ ครับพี่พอดีตอนนี้ผมสนใจที่จะออกรถของทางยามาฮ่านะครับแต่เรื่องด้วยเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ทางยามาฮ่ามีโปรโมชั่นอะไรช่วยลูกค้าบ้างไหมครับ
ตอนนี้นะครับทางยามาฮ่านะครับมีโปรใจดีช่วยผ่อนนะครับมากกว่า 40,000 บาท
โอ้โห 40,000 บาท
ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีของรางวัลอีก
แค่ 5 รางวัลนะดิ
5,000 รางวัลนะครับของแถมมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาท
ได้ไหมทุกคนสิครับเนี่ย
ได้ทุกคนแน่นอนครับเมื่อซื้อรถกับทางยามาฮ่าขนาดต่ำกว่า 400 ซีซีขึ้นไปนะครับ รับบัตรของกำนันใจดีช่วยผ่อนนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอยามาฮ่ารับประกันยาวนานที่สุด 5 ปี 50,000 โลครับ
โอ้5 ปี 50,000 โลโอเคพี่ผมเอาคันนี้เลยครับ
จัดไปครับ
ครับผม
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาทถึง 15 ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีป่ะล่ะ